เอาไปใบเลี้ยงเลยสิ
อืม
ผมจะไปเก็บใบเลี้ยงพอดีมาพี่น้อง ใบตองเรียงบัดเจ้าเอิญใบตองอะไรอย่างจ้าพี่น้องจ้า ใบตองเรียง ก็ได้เนาะก็ได้อันนี้วะ
ฮะ
ก็ได้เป็นกุจี
ถึงอะไร ดอกอีตุ
แล้วก็สิมีหมู ใบมักสังพี่น้อง บ้านเจ้าเอิญใบมักสังคือกันบ่หอมแท้ไหน หอมเด้ เบิดหอมได้ใบมักสังใส่สุปน้ำมันใส่สุปใส่มกเนาะ สุปก็ใส่ สุปเห็ดบดใส่ใบมักสังก็คักเด้อ
สบ
น้ำยานางเอ้าอีพ่อเราสุปสุกินกันก่อนแล้วก็ใส่ใบมักสังได้
เออ
ใส่ใบมักสังใส่กบใส่เขียดแซ่บก็ดอกสุปเห็ดบดนะ เห็ดกินแล้วก็จะมือ เห็ดบดอ่อนนี่แหละสุปแซ่บบดกลางสุปแซ่บ แข็ง
บทอันนั้น
สุปใส่กบ สุปเห็ดบด กำลังตำข้าวเบือนะคะ สิมกหน่อไม้จ้าพี่น้องจ้าหมกหน่อไม้กินกับข้าวเหนียวเสียบๆมาเด้อจ้า แม่ตีกำลังลงมือทำ
เอาพริกกัน
ว่าปีศาจมันขึ้นมาตะของปลาขึ้นมาจะ ปลาขึ้นนะแม่อยากกินปลา เพิ่น อันนี้ก็ต้มหน่อไม้ก่อนจะมาสุปใช่ไหมนะ
เอาละ
มุกแบบเป็นแหนงเลยจังหวะเสียสปัดหวานให้หน่อไม้นะบ่ ทั้งหอมทั้งหวานไม่ต้องหน่อไม้นะ มันออกหอมมันหวานนะ
มันคือจีนใช่ไหม
นี่ สุปหน่อไม้สุปเมนูตีนะคะ ใส่กุจีใส่หมูใส่ใบมะสัง หอมอะไรใบมะสังนะ เลิศ น้ำลายแตกก่อนนะพี่น้อง อันนี้น้ำลายแตกก่อนเลยจ้ะ
หมูได้จังใส่ละซิมก่อน
เลิศๆเลยนะคะ
น้ำตาลจังหน่อย
จะได้ออกหวานใช่ไหม เสร็จประเดี๋ยวแป้งนวลตราน้ำยานาง แปลกลงไปแล้ว เจียงไต่สดๆไปหน่อยใส่ปลาแดก ระวังเค็มเด้อใส่หลาย <laughs> หุ่มใส่แต่ปลาแดกแท้ถ้าเค็มซะดอก แดกปูอ้ายผงนัวยั่วๆแซ่บๆจ้ะ
หลายดอก
นี่เราก็จะคลุก โอ้ยสีสัน พี่น้องบอกกินแต่หน่อไม้ซุมื้อแท้ว่าบ่เบื่อจ้ะพี่น้องค่ะ แนวแซ่บ มันแห้งหน่อไม้ยาวนี่มันหอมมันสดมันหอมมันแบบ คักๆคือว่า
คือบุเขียวนะน้ำยานาง
ใส่บดสั่งจังหอม เดี๋ยวจางมันรวมสมุกก็แซ่บ นี่ โอ้ยคักดิ
แกะมึงดูจางหรือเค็ม ใช่ยัง
แซ่บแล้วมั้ง แซ่บแล้ว
เชฟใช่ปะ
<laughs> แล้วมันก็มุกมันก็เข้ากันมันก็แซ่บแซ่บแล้ว
เอาหมูใส่เนาะ
เดี๋ยวพวกหมูออกมาเนี่ยก็ความนัวจากความเค็มออกมาเอง เดี๋ยวจะมันเค็ม นี่ เลิศนะคะพี่น้องคะ
จ้ะหมกแบบ
หมกหน่อไม้ยั่วๆนะคะแซ่บๆ
ใบตองก็ค่อยงามไปเลย อึดใบตองก็ได้
มันหักการนี่ไฟใหม่บนเนาะถ้าก็
ใบตองกล้วยแห้งกับบ่มี ปลูกก็อันนั้น
ใบเลี้ยงให้แล้วงามแล้ว ใบมันหักก็เริ่มออกเนาะ ไฟใหม่เบิดมันกระโปงใบใหม่ หมอกหน่อไม้ยั่วๆนะคะใส่หมูสับ
สิได้จากหมกเนาะ
ใส่หมูด้วยนะคะ แซ่บแท้แน่นอนนะคะ แนวแซ่บ แนวแซ่บบ้านเฮา นี่ น้ำลายแตกเลยนะคะ หวานกินแกงวันนี้กินหมกจ้า เราสิกินยังแบบนี้ คือเราไปขายคนอยากซื้อหลาย
โจม
หาหน่อไม้สมุไรซี่กับสิเบื่อหน่อไม้เลยส่งผ่านไลมองว่าพี่น้อง ปลาก็บอกขึ้นจะสิไรได้มองกันเลย เศร้าว่าสิลงไลมองบอกปีซ่าไปปลาบอกขึ้น กลางคืนกับบ่ได้ลงเพิ่นบ่ให้ลง ก็เลยบ่ได้ปลากลางคืนปลายอนหน่อยปลาหยัง ปลายอนปลาหอยกลางคืนนะพี่น้อง เสร็จแล้วเสร็จแล้ว มาดูตอนสุกกันนะคะพี่น้องคะ เพราะว่าหน่อไม้เขาก็ต้มแล้วแป๊บเดียวก็สุกแบบนี้นะ
เอามาหนึ่งตั้งจะสุกไง
แป๊บเดียวก็สุกนะคะ
สบายดีป่ะลุง
ขายเท่าไหร่นะ
ให้ตัวเอง
40 บาทเป็นหน่อไม้นะเบิ่งดูหน่อไม้40 บาทนะป๋าหน่อไม้40 บาทสับปะหลายแท้ เฮ็ดเท่าไหร่ซะ
สาว
เฮ็ดมันเรามีอยู่ป่ะ
น้ำมหู
เจตา
สบายดี
ใบที่เกลือหนึ่งพี่น้อง หมอหอม
กินข้าวกับหมกหน่อไม้
กินข้าวหอมที่เรียกหมอนี่นะ
มานั่งกินแกงมานั่งกินหมก
สบายป่ะลุง
มะม่วง มะม่วงนี่แหละแสบ
แล้ว
แก้วขมิ้น เนี่ยมันสีหอมมันอย่าง แบบมันจะเห็ดกัน
เอาในมัน กาไว้
โอ้ยปลูกเรื่อย
กาน่ะต้องอันนี้เอาอันนี้ออกเอาแกนมันนี่ออกเอาแต่ในข้างในมันนะ น่าค่อยกาหมวกไอ้เปิ้ลนะ
โอ้ยปลูกอยู่เฮือนอ่ะมันจะได้ต้น
น่าจะมาส่งสามต้น
ต้นจะกินนะ
ม่วงอันนี้ใช่ปะ
หมดนะ
เพราะว่าสามฤดูไหม
วันได้ใหญ่ไม่เบิดหรอ หมอมันไง เคยเสวย เจ้าทำเป็นอาจจะได้สี่ต้น
กระปุกของคุณเอาม่วงใหญ่มาปลูกนะ ม่วงอันนี้ปลูกเป็นตะปลูก
ลงไป
นี่
หน่วยใหญ่นะ
งามซื่อคล้ายๆกับแอปเปิ้ลอันเพิ่นนี่
แอปเปิ้ลเป็นอะไรกินได้
บ่แซ่บงามซื่อ
แอปเปิ้ลกินดิบนะพอกินอยู่
อันนี้ก็กินเยอะแซ่บแต่มันยังน้อยนะก็ ใหญ่มาแล้วบ่เป็นตะกิน
มันไม่ของกูมีแต่แก้วขมิ้นกับ สามฤดู กับแคลเซเวอร์ นะแก้วขมิ้นนี่หลายต้น
บ่แซ่บมะม่วงโล ของไอชูนั่นแหละเอาเก็บมาเอิญ
มันพอมันนะ
ขอเก็บเราลองหาเก็บมาเห็ดมะม่วงแผ่น
เอาไปเห็นเขาบอก
เห็ดกับเราจะเห็ดเบิด
กินข้าวสามคน
เอาต้องไว้
มาปีกันยังบ่มาอยู่พี่น้อง
กับพี่สาวเนี่ยมาจากของ
เลยปลาไปจ้ะ
น้องต้าคือมันต้องเฮ็ดจากแหลมไปใส่แหละ
กินแล้ว กินกับแกงหน่อไม้แบบหวาน
หมกน้ำใหม่ด้วยจ้ะพี่น้อง
กระปูยังไง
อยากเกตเราเห็นใช่บ่
เห็นแล้ว
อ๋อยากก็อยากได้บ่
จะเหลือคนโทรมา เล่นทำไม
อืม มาอื่นก่อน มื้ออื่นสิไปหาอีก
คุณมาหาเท่าไหร่ อะไรหลาย
มาต้นบอก
มาไป
มันยังโส
น้อยๆเฮานะ
มันยังโสมักลายนะแม่เนาะมือ
ต้องเอาไม้คอไปกอเอา
ก็ทำไมไผ่นะ
อืม
เฮ็ดนะครับก็ไม่ได้หรอกเขาเลยกินมาทุกคน
ผมมองแก้วขมิ้นพ่อกินหลาย
ใครจะเอาเฮ็ด
นะ
หนึ่ง
ใครจะเอาเฮ็ด
กะฮะก็เลยฮะ
แกนมันสิน้อยแห้ง
เอาใส่แกงหน่อไม้บ่
คนมาเฮือนแล้วเราก็เลย
อืม
เอา
แกงสู่เขากินบ่ แม่เห็ดบักหลายเนาะ
นะ
ตะกี้แม่ว่าจะให้พ่อมึงไปขายนางธิดาพุ่นนะ
นะ
นางธิดาได้เกือบเป็นร้อยพุ่นนะหาหน่อไม้ใช่ไหม
เออ เห็ดหลายโพด
เห็ดบ้านเฮา
หลายโพดจริงนะ
จะมันคือมันหนาว
เอาหน่อยกว่านี้อีก ต้องขายลูกตัวตลาดยัง จำหนึ่ง5 บาทอย่างน้อยเดียว10,000นะ
อืม
ก็กองตลาด ของกินมันหลายโพดแล้วลงอีก
ถุง
ก็คือบติดเอาเป็นโลเนาะ
แต่หมอบักใหญ่แล้ว
โอ้ย จำเขาแกงว่านเนี่ยด้วย
ได้ไปโลนึง
ไหน
โลละ50มัน
โลปลายพุ่นมา
มื้ออื่นเห็ดหน่อยเห็ดหลายโพด มื้ออื่นแต่คนซื้อนะ
ตะกี้ว่าที่เห็ดเป็นถุงอะ หาถุงยางก็บ่มี เป็นถุงเดียวเลย
เอาไปห้องภูเก็ตก็เอาเลยค่ะภูเก็ตก็ได้
หน่อไม้ไผ่ใหม่พี่น้องไผ่กระยามันเซฟหน่อไม้ไผ่ใหม่
ผมไม่ค่อยอยากพี่น้อง
พอกินอ่อนปลูกหลาย แกนมันน้อยเนาะเนื้อมันหลายเนี่ยเขาเห็ดม่วง
เพื่อที่เห็ดอันนั้นกินมาจากข้าวเหนียวมะม่วงกินมาแดง
อืม
เด็กเป็นจะบอก
เนื้อมันหลาย
โอ้ย แต่ทีนี้อ่ะ
ไปแยกแล้วก็กิน
ซื้อกะทิมาใส่ เอาใบเตยเอาปั่นใบเตย ใส่กับข้าวเจ้าหนึ่ง เออใส่กับข้าวเหนียว
ให้แห่ข้าวเหนียว มันกันหนึ่ง
แซ่บพี่น้อง
เมื่อกี้ก็คือข้าวกล่ำนะมาแม่
ฝากบรรยากาศสนิทก่อนนะครับพี่น้องค่ะ <laughs> สบายดีเด้อครับพี่น้อง
บายปลาลุง
สบายดีจ้ะพี่น้อง
กินมองต่อขมักกินมองกับข้าว